สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเพ็ญพันธ์วงกลับ สอนประจำชั้นอนุบาล สาม อยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนทราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่งค่ะ กระบวนการเรียนการสอนที่ผ่านมานะคะ จัดกระบวนเรียนจัดกระบวนการเรียนการสอนสอดคล้องกับสถานการณ์ ร่วมมือกับผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอนนะคะ และออกแบบการเรียนรู้แบบสตรีม มีการเรียนรู้ผ่านใบงานและคลิปวิดีโอการเรียนการสอนที่ครูจัดทำขึ้นค่ะ ภาพการประมวลผลการทำกิจกรรมที่ผ่านมาในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ การเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กนะคะ ก็คือการสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัว ทดลองการเรียนรู้ร่วมกับผู้ปกครอง พับกระดาษเรียนรู้ทิศทางของลม และระบายสีลอกลายต้นไม้ โดยเรียนรู้ชื่อและขนาดสีของต้นไม้ T Technology เทคโนโลยีนะคะ ก็คือกระบวนการแก้ปัญหาปรับปรุง พัฒนากระบวนการเพื่อตอบสนองความต้องการนะคะ การใช้เครื่องมือเครื่องใช้ในการอำนวยความสะดวกนะคะ ในภาพก็คือสอนให้เด็กรู้จักเครื่องมือเครื่องใช้ใกล้ตัวและนำมาใช้ช่วยเหลือผู้ปกครองทำงานบ้านนะคะ แล้วก็การประดิษฐ์ของเล่นเพื่อตอบสนองความต้องการของเด็กๆค่ะ E Engineering วิศวกรรมศาสตร์นะคะ คือการคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมและออกแบบผลงานด้วยตนเองนะคะ เด็กๆก็จะมีกระบวนการออกแบบผลงานผ่านใบงานโดยคิดแบบและวางแผนและทำงานอย่างเป็นระบบก่อนนะคะ เป็นการวาดใส่ใบงานเสร็จแล้วเด็กๆเข้าใจแล้วจึงลงมือปฏิบัติพร้อมกับผู้ปกครองค่ะ A Art ศิลปะ การบูรณาการให้เด็กมีผลงาน ความคิดสร้างสรรค์ ถ่ายทอดออกมาทางด้านความคิด ภาษา ผลงาน ความสุนทรีและความสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศิลปะจากการปั้น การตัดปะ การฉีกปะ การพับกระดาษ การระบายสีนะคะ M
อันนี้ได้สองแล้ว
Mathematics
สาม
คณิตศาสตร์ การจัดรูปแบบการจัดก่ลุ่ม
สี
การเปรียบเทียบมีความคิดรวบยอด
ห้า
สื่อสาร
หก
การรู้จำนวนมากกว่า น้อยกว่า
เจ็ด
แล้วก็กิจกรรมการเล่น
เจ็ดแล้วต้องเอามาสอ
ในชีวิตประจำวันนะคะ
ง
ดังเช่นคลิป
อันนี้เจ็ด
วิดีโอนะคะ ก็จะมีแผ่นกระดาษให้เด็กๆเป็นการบวกอย่างง่าย
แปดเก้า
แล้วก็เด็กๆก็จะใช้
ได้เก้าโอ้ยได้เก้าแล้ว
สิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวของตัวเองนะคะ มาแทนจำนวนตัวเลข
แล้ว
เช่นก้อนหินเป็นต้นค่ะ การวัดและการประเมินนะคะ ประเมินจากความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างผลงาน ประเมินจากรูปแบบการออกแบบของผลงานนะคะ ประเมินตามจุดประสงค์การสอนตามแผนการจัดประสบการณ์สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ประเมินตามรูปแบบการประเมินรายบุคคล ดังตัวอย่างด้านข้างนี้นะคะความพึงพอใจนะคะ การร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครองแล้วก็เด็กนะคะ โดยมีครูเป็นสื่อกลาง พร้อมกับพัฒนาการทั้งสี่ด้าน โดยให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง เด็กจะเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเองนะคะ และเด็กๆก็ได้เรียนรู้ทักษะผ่านสตรีม โดยระหว่างการเรียนรู้ที่บ้านด้วยตนเองกับผู้ปกครองนะคะ ปัญหานะคะ เมื่อจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ เด็กอนุบาลอาจจะมีความสนใจที่น้อยลงนะคะ ครูก็จึงจัดกิจกรรมให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติในการเรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ การแก้ปัญหาก็คือครูจะมีการยืดหยุ่นระยะเวลาการส่งงานและการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกับผู้ปกครองค่ะ